หลังการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา และปีนี้ปริมาณน้ำฝนที่ตกจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ5% แต่มากกว่าปีที่แล้ว กรมชลประทานโดยดร.ทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทาน วางมาตรการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปี 2563 เพื่อให้ปริมาณน้ำมีเพียงพอสำหรับการใช้ตลอดฤดูฝนนี้
ในเรื่องแรกนะครับบอกว่า ฤดูฝนปีนี้ ฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 5% อันที่1นะครับ พอประเด็นที่2เนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาตอนปลายเดือนต่อต้นกรกฎาคมเนี่ย ฝนจะตกน้อยหรือทิ้งช่วงแล้วก็จะไปสิ้นสุดฤดูฝนประมาณกลางเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยภายใต้เงื่อนไขว่าในช่วงฤดูฝน นะครับการใช้น้ำนั้นจะใช้น้ำฝนเป็นสำคัญเลย เพราะว่าเขื่อนเนี่ยจะได้เก็บ ความหมายอย่างที่ผมพูดหมายถึงว่าถ้าฝนตกในปริมาณที่ท่านคิดว่าพอเพียงกับการทำกิจกรรมเช่นการเกษตรต่างๆท่านใช้น้ำฝน กรมชลประทานเก็บน้ำ เพื่ออะไรครับเพราะว่ามิถุนากรกฎาที่บอกว่าฝนจะน้อยหรือทิ้งช่วงก็จะเอาน้ำที่เก็บในช่วงนี้ นะครับไปเสริมน้ำฝนในช่วงที่ฝนน้อยหรือฝนทิ้งช่วง
กรมชลประทานแบ่ง 5 มาตรการไว้รองรับเรื่องนี้ คือการจัดสรรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศให้เพียงพอตลอดทั้งปี การส่งเสริมการปลูกพืชฤดูฝนให้ใช้น้ำฝนเป็นหลัก และใช้น้ำชลประทานเสริมกรณีฝนทิ้งช่วง การบริหารจัดการน้ำทำให้มีประสิทธิภาพ การกักเก็บน้ำในเขื่อนทำให้ได้มากที่สุด ไม่ให้ต่ำกว่าเกณฑ์เก็บกักน้ำต่ำสุด การวางแผนป้องกันและบรรเทาอุทกภัย
ผมเรียนว่าก่อนหน้านั้นมันมีพายุฤดูร้อน 2-3 ครั้ง ในช่วง 2-3 ครั้งมันก็ส่งผลดีกับปริมาณน้ำในเขื่อนและพื้นที่ต่างๆที่เกิดความชุ่มชื้น น้ำในเขื่อนก็โดยเฉลี่ยนะก่อนที่มีช่วงมีพายุฤดูร้อนเนี่ย7 วันนะครับได้น้ำเข้าเขื่อนเฉลี่ยประมาณ150 ล้านลูกบาศก์เมตรทุกเขื่อนนะที่มีอยู่35 เขื่อนเราจับมารวมๆกัน7 วันเราได้150 ล้านลูกบาศก์เมตร7 วันเราได้150 ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็เป็นในผลดีในเชิงการที่จะเก็บน้ำในขณะเดียวกันในพื้นที่ที่ทำการเกษตรก็มีความชุ่มชื้นในดินนะครับเกษตรกรก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้
ซึ่งในแผนการจัดสรรน้ำและการปลูกพืชในฤดูฝนปี 2563 กรมชลประทานวางแผนบริหารจัดการน้ำต้นทุนและความต้องการน้ำในการเพาะปลูกทั่วประเทศไว้ในปริมาณ 31,351.50 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเพาะปลูก 27.61 ล้านไร่ นอกจากนี้กรมชลประทานยังเดินหน้าจัดเก็บน้ำด้วยเครื่องมือต่างๆเพื่อกักเก็บน้ำชะลอน้ำเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้มีมากที่สุด